Breach Charge ที่ใช้ในเกม Rainbow Six มีจริงหรือไม่ ก่อนอื่น Breach Charge เป็นเครื่องมือทางยุทธวิธีที่ใช้โดยเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ มันจะประกอบด้วยภาชนะบรรจุวัตถุระเบิด เช่น C4 หรือ TNT ซึ่งจะมาพร้อมกับตัวจุดระเบิด ในเกม Rainbow Six Breach Charge เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ถูกใช้เพื่อสร้างทางเข้าใหม่ เข้าไปในตัวอาคารทะลวงกำแพง และสร้างการโจมตีที่ไม่คาดคิดต่อฝ่ายตรงข้าม แต่ในโลกของความเป็นจริง Breach Charge ไม่ได้มีหน้าตาเหมือนกับในเกม ส่วนมากที่พบเห็นทหารใช้ มักจะใช้ก้อนระเบิดแปะตามมุม หรือก้อนประตู ก่อนจะกดระเบิดแล้ววิ่งเข้าไป แต่ก็มีอุปกรณ์บางอันที่มีดีไซน์ใกล้เคียงกัน ซึ่งในเกมมันอาจจะดูเกินประสิทธิภาพมากกว่าความเป็นจริง อย่างไรก็ตาม แนวคิดของการใช้ระเบิด เพื่อทะลวงสิ่งกีดขวาง เป็นกลยุทธ์ที่มีการใช้งานจริง และใช้กันอย่างแพร่หลายในการปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการต่อต้านผู้ก่อการร้าย หรือช่วยเหลือตัวประกัน